ตกลงออนได้ยินแล้วยังเนี่ย ออนตกลงเธอได้ยินหรือยังทีเนี้ย
เบามากเลยพี่ทีอ้อเปิดสุดแล้วแต่ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร
โอ้โห ก็ของคนอื่นเนาะเขาดังกระหึ่มมากเลยออนโอเคไหม
ใช่ใช่
แล้วทำไง ให้ผมแก้ไง
แกเอาหูค่อยฟังไปขนาดใส่บลูทูธยังไม่ได้เป็นเลย
ก็แสดงว่าบลูทูธมันไม่ได้ต่อหรือเปล่าในบลูทูธมีหูปะล่ะในเสียงในใน
ต่อแล้วมันก็ connect แล้วแต่มันก็แบบ ทำไมมันไม่ดังวะ
น่าจะปิดเสียงไว้เฉยอะ
เสียงพี่อ้อก็ดังก็ดังอยู่นะ
ใช่
เสียงเออแต่เสียงพิธีเบายิ่งกว่าอยู่หูข้างนอกอีกอ่ะ
คุณได้ยินเสียงคนอื่นเบาปะล่ะ
ก็เลยไม่เข้าใจว่าทำไม เราพูดดิ
ได้ยินไหม
ได้ยินกดอ่ะ
คุณต้องคุณต้องเทียบเสียงว่ามันเบาเท่าเสียงผมไหม
อืมใช่
พอๆกัน
อ่าเห็นไหมก็แสดงว่าไม่เกี่ยวกับผมแล้ว
อ่า
เพราะเพราะว่าปกติ พิธีจะเสียงดังไงทอพอนี้มันก็เลยเหมือนเสียงเบาอ่ะปกติมันจะอ่าน
อ่ะอ่ะอ่ะดูนะดูนะอ่ะ เดี๋ยวดูนะ
เป็นห่าอะไรวะ
อ่ะออนออกจากไลน์ซะ ออนออกจากไลน์ไปเลย
เออได้แล้ว
อ่ะเสียงดังยังผมอ่ะ
ดังชัดเลย
เอาดังชัดเลย ก็ออกจากไลน์ไปซะนะ เอาออกจากไลน์มาออกอะไรจากโอ้ แต่ละคนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ออกไปเป็นอีก อืม โอเคดังชัดแจ๋วทีนี้
เอาเลย
แสดงว่าไอตัว แอปแอปคุณน่ะมีปัญหาแล้ว
อืม เดี๋ยวพี่ลองออกแล้วหนูออกทีแล้วไปเข้าเข้ารวมอันนู้นใหม่อีกทีนึงว่ามันจะดังไหมเดี๋ยวพี่ออกเลยนะ
อ้าวยังจะไม่จบอีกดูคือเพื่ออะไรอ่ะ ก็เอาให้มันได้พูดรู้เรื่องคนหนึ่งเขารอ โอ้ อ้าวหนึ่งสองสามสี่ ปกติยัง
ได้ยินชัดกับทีแรกได้ยินชัดกับครั้งแรก
อ้าว
อ่ะได้แล้ว
โอเค ถึงไหนแล้วที่พูดค้างอ่ะเชิญ
ความแน่นอนและความไม่ความแน่นอน
โอเค ความแน่นอนคือ ต่อให้คุณเข้าใจว่าเนี่ยฟังให้ดีนะฮะ สัจธรรมนี้มันเป็นสัจธรรมที่มันเป็นภาษา ตัวสัจธรรมนี้มันเป็นสัจธรรมที่เป็นภาษา ใครก็นิยามภาษาตามแต่ละบุคคลที่จะพูดคือมันขึ้นอยู่ว่าใครพูด สัจธรรมมันขึ้นอยู่ว่าใครพูด คนที่พูด เขาจะต้องเข้าถึงสัจธรรมแล้วก็ใช้สัจธรรมได้นั่นแหละคือจริงแท้แต่ของผมเอาภาษามาพูดโอเคไหมผมไม่ได้แตะสัจธรรมแบบเข้าถึงโอเค ผมเข้าใจ เข้าใจจากประสบการณ์ตรงคือ ที่ตรงเนี้ย มันไม่ใช่ถนนใหญ่มันเป็นถนนในหมู่บ้าน แล้วมันก็ไม่มีค่อยมีรถวิ่ง คำถามมีอยู่ว่าไม่ใช่คำถามคำบอกเล่ามีอยู่ว่าถ้ามันจะมีรถสิบล้อมาวิ่งข้างหลังผมเป็นไปไม่ได้เลยครับ เป็นไปไม่ได้ครับ เหมือนคุณนั่งอยู่ในบ้านน่ะนะราวเสื้อผ้าคุณจะมากระแทกอะไรคุณไม่ได้หรอกครับเพราะมันมีพื้นฐานมันมีอะไรกันหมด เหมือนคุณนั่งคุณถือโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์จะไม่แตกเข้าหน้าคุณน่ะ คุณนั่งรีดผ้าเป็นไปไม่ได้หรอกที่เตารีดมันจะไม่ระเบิดใส่หน้าคุณขับรถอยู่ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะมีอะไรมาเกิดขึ้นในขณะที่เราขับรถ อันนี้ครับ คือคุณชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ จบไหมครับ อันที่สอง ผมบอกว่าไม่ครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ เพราะคุณไม่ได้ ฟังให้ดีนะนี่มันภาษาคอรสอนนะ คุณวางใจในมันมากเกินไป มันสามารถเกิดขึ้นได้ถ้ามันจะเกิดนั่นคือความไม่แน่นอนตรงนี้ ถ้าไม่เคยมีประสบการณ์ตรงของอดีตมาก่อนของแต่ละบุคคลจะไม่มีทางที่จะยอมรับได้และจนทั้งถึงเข้าใจไม่ได้ด้วย เครื่องบินที่มันวิ่งมีบินอยู่ข้างบนเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะตกลงมาตรงที่ผมนั่ง มันเป็นไปได้ครับ มันเป็นไปได้ครับ ข้อที่สอง ความสืบเนื่องของมันคือ ไม่มีอะไรแน่นอนแล้วเนี่ยความสืบเนื่องของมันเมื่อเกิดขึ้นแล้ว เมื่อเกิดขึ้นแล้วเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วคุณหลีกเลี่ยงมันไม่ได้เมื่อมันจะเกิดคืออะไรครับ มีคนเดินมาหาผมเมื่อกี้มานั่งมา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 ยืนตรงที่ผมนั่งเนี่ย แล้วบอกให้ผมเข้าบ้านซะ พอดีว่าเดี๋ยวจะ ใช้ถนนเส้นนี้ ผมก็ถามว่าอีกกี่นาทีสิบนาทีห้านาที ผมเออยังไม่ลุกผมก็อยากจะคุยกับพวกคุณ สักพักหนึ่งมี เอ่อ หมี่เกี๊ยว ขับรถมา ผมเป็นคนที่ชอบกินหมี่เกี๊ยวมาก มันเห็นไม่ได้แล้วยิ่งมาป๊อกป๊อกป๊อก ผมต้องไป ผมไม่ไปเพื่อจะได้คุยกับคุณ เห็นไหม เสร็จปุ๊บ พอเวลาผ่านไป เครื่องบินแม่งหล่นมาตุ้ม ตายไหมครับ
ตาย
ตาย คำถามมีอยู่ว่า เข้าใจหรือยังครับว่า ผมหมายถึงอะไรครับ
หมายความว่าความแน่นอนกับไม่ความไม่แน่นอนมันก็อยู่ในที่เดียวกัน
โอเค ผมหมายความว่า ก็มันมีคนเดินมาบอกให้ผมออกจากตรงนี้ไปแล้ว
เกิดก็ต้องเกิด
ผมยังไม่ไป อีก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ที่มัน มันให้ออกจากตรงนี้ไปเพื่อไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
ผมก็ไม่ไป เห็นไหม ผมก็ไม่ยอมเดินไป ถ้าผมไปก็จบแล้ว ทุกอย่างก็จะเปลี่ยน ตัวนี้แหละ ผมเรียกตัวสืบเนื่องที่คุณไม่สามารถห้าม ถ้ามันจะเกิดครับ คุณบิดผิวไม่ได้ คุณเลี่ยงไม่ได้ คุณไม่มีใครช่วยคุณได้ครับ มันต้องเกิดครับ เออ มันต้องเกิดครับ ตัวที่สามคือคำว่าเราคือใคร เราคือใคร คือเสี้ยววินาทีที่มันเกิดครับ ว่าเราจะไปต่อหรือไม่ไปต่อเท่านั้นเองครับ ถ้านับการมีลมหายใจก็คือ ลมหายใจของคุณมันหมดลงไหม มันปิดชีวิตคุณหรือเปล่า หรือมันไปต่อ และมันไปต่ออย่างไร สบายหรือว่าแน่น เก็ตนะ คุณแก้ไขปัญหาหรือว่าสิ่งที่มันเกิดที่มันห้ามไม่ได้แล้วมันต้องเกิดได้โดยที่คุณน่ะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ก็ได้ ไม่เอาเสียงครับ ไม่เอาเสียงครับ โอเคนะ เมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้ว ผมจึงสรุปว่า ผมขอย้อนอีกหน่อยว่า สัจธรรมมีหน้าที่ที่ทำให้คนไม่รู้สัจธรรมเนี่ย ถ้ามันจะเป็นคนได้รู้สัจธรรมและต้องช้อนด้วย ช้อนคือหาวิธีการให้รู้ให้ได้ ต่อให้เขาปฏิเสธวิธีการ สรุปคือคนที่ต้องการกับไม่ต้องการ สัจธรรมมีหน้าที่หาทางช่วยเหลืออย่างเดียวครับ บอกให้รู้ด้วยครับ แต่ผมไม่ใช่สัจธรรม ผมแค่เข้าใจมันในแบบครส ผมแค่มาบอกคุณให้รู้ว่า ถ้าเราเจอลูกค้าที่ไม่ชอบเรา ไม่ซื้อเรา ไม่ฟังเรา เราก็ขายกับลูกค้าที่เขาชอบและฟังซื้อเรา ครึ่งหนึ่งของลูกค้าเราก็จะไม่ได้ อีกครึ่งหนึ่งของลูกค้าเราได้ ส่วนมาก นี่แหละครับคือ เรื่องทั่วๆไป แต่สัจธรรมไม่ให้ สัจธรรมให้ทั้งคู่ ให้โดยไม่เลือก และให้แถมให้เกินต่างหาก นี่คือสัจธรรม เพราะฉะนั้น สัจธรรมจึงมีเพียงสิ่งเดียวที่จะมอบให้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขด้วยนะ คือให้กับความไม่รู้ครับ สัจธรรมให้กับความไม่รู้โดยไม่มีขีดจำกัด ให้อภัย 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 ยกโทษ ให้ยกโทษ ให้อภัย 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 เพราะอะไร เพราะมันไม่รู้